โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคน ทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะ มา
Chegou a hora, solta o som.
ปล่อยให้เย็นนี่พูด นะ ผมก็จะมาพิสูจน์กันครับว่า 7,000 เพชรเนี่ยสามารถซื้อชุดในร้านค้าได้กี่ชุดนะครับคนดูนะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะมีกี่ชุดนะครับ ก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยผมมีอะไรมาแนะนำนะครับไปดูกันบ้างว่าจะมีอะไรอัปเดตกันมาบ้างนะครับสำหรับเกม Free Fire นะคนดูนะ อันนี้ก็เป็นคำอธิษฐานของแซนตี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน คืออย่าง อ๋อ มันต้องสะสมถุงเท้านะครับคนดูนะสำหรับกิจกรรมเนี้ยแล้วก็เอาไปแขวนนะครับแม่มึงก็เชิญจังวะเหอะ แล้วก็กิจกรรมหมุน8ทีนะครับคนดูนะนี่ กิจกรรมสุข13เติมแล้วรับโบนัสพิเศษนะครับก็คือจะเติม100เพชรได้10เพชรเติม300เพชรได้50เพชรแล้วก็เติม500เพชรได้100เพชรนะครับ อ๋ออันนี้อะไรไม่รู้ ท่านผู้ชมมันมีกิจกรรมนี้มานะครับเป็นเวอร์ชันจาก AirPay นะครับเติมเกม Free Fire AirPay นะครับเหมือนจะเป็นโค้ดนะครับคนดูรับคูปองสุดพิเศษนะครับ19 บาทสำหรับเติมเกม Free Fire 20 บาทขึ้นไปนะครับคนดูนะแต่ต้องเติมผ่าน AirPay เท่านั้นนะครับลิงก์โหลดจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวผมไม่ใช่ลิงก์โหลดลิงก์เติมจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับคนดูนะตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 31 ธันวาคมนะครับคนดูทีมงานจะแจกโค้ดเนี่ยทุกวันละ1โค้ดนะครับโดยมีรายละเอียดโค้ดดังนี้นะคนดูนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับรายละเอียด โค้ดนี้จำกัดแค่ 3,500 สิทธิ์เท่านั้นนะครับคนดูนะสงวนสิทธิ์การใช้โค้ด1ครั้งต่อ1คนนะครับคนดูนะคูปองเงินคืนมีอายุการใช้งานคูปองเงินคืนมีอายุการใช้งานตั้งแต่เวลา 0.1 0.0 ก็คือเที่ยงคืนนั่นแหละจนถึง 5 ทุ่มอีกวันหนึ่งนะครับของวันที่ได้รับคูปองนะครับคนดูนะวิธีใช้โค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับลิงก์นะคนดูนะโอเคก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับคนดูยกเว้นโหมดใหม่นะครับเป็นโหมด เนี่ยมนุษย์หิมะเนี่ยคนดูเดี๋ยวผมจะเชิญเพื่อนมาเล่นนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เล่นนะครับเพราะว่าเราสัญญาไปแล้วนะครับว่า 7,000 เพชรสามารถทำอะไรในเกม Free Fire ของเราได้บ้างนะครับคนดูนะเดี๋ยวไปดูกันเลย มา อันนี้ skin ปืนอันนี้ผมมีแล้วนะผมไม่เอาอันนี้มา แม็ก โป้ง โป้งไม่มาไปอีกไปอีกเราอย่าไปวันเราอย่าไปวันคนดูเราอย่าไปวันโป้งโป้งไม่มาโป้งไม่มาหยุดไว้ก่อนนะครับคนดูเพราะว่าเพชรตอนนี้เพชรเหลือแค่600นะครับ โอเคไปดูข้างล่างของ อะไรดีตัวผู้หญิงไม่เล่นนะไม่ชอบมันบอกไม่แนว อ่ะนี่เลยกระเป๋ากดซื้อไปเลยแต่ยังไม่กดใช้ มาดูกันว่า จะได้กี่อันอันนี้มีแล้วนี่มีอย่างวะนี่ก็มีแล้วนะครับพอดูถ้าเต้นหมาปุ๊บปุ๊บมาตัวนี้ไม่ได้ใช้ไม่เอาแล้วกัน เพจเกียรตัวละครมีทุกตัวแล้วนะครับตัวละครของผม ทรงผลอันนี้มันบ่จับมันจับมันจับเอาดีมันว่าไม่แนวที่เราจะไม่มีนะครับแฟชั่นไปดูทางหน้าของแว่นตานะครับแว่นตามีมาใหม่อันนี้กูมีอย่างวะเนี่ย อันนี้ยังไม่มีนะครับซื้อแล้วกัน แล้วก็อันนี้มีแล้วมั้งผมอะไอ้กูว่าแว่นกูมีแล้วกูซื้อซ้ำแน่เลยใช่ไหมวะเนี่ย แว่นมันว่ะผมยังไม่ซื้อดีกว่าไปหาซื้อเสื้อดีกว่าคนดูซื้อเสื้อบอลแม่งไปเลย10ตัวคนดูผมอะ ของจริงสุดๆละ โป้งซื้อแม่งทุกชุดอะไอ้ด้า นี่ไงซื้อทุกชุดไปเลย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เนี่ยซื้อชุดไปเลยครับชุดบอลเราไม่ซีเรียสเราใส่ทุกชุดเราเบื่อเราก็ไม่ใส่แค่นั้นแหละ เราใส่แม่งทุกชุดเลย นี่ไงโอ้หมดแล้วชุดบอลเราแม่งซื้อกูซื้อทุกชุดอะ <laughs> นี่ดีกว่าเสื้อแพนด้าโอ้เราไม่มีไม่ได้นะครับมันบอกแม่นแนวนะครับคนดูนะเราต้องมีนะครับ โอเคนี่ ต่อไปเป็นกางเกง <laughs> กางเกงขาม้านะครับไปผมก็ซื้อต่อละ ต่อไปเป็น รองเท้าไม่ชอบอ่ะไม่ชอบใส่รองเท้าแบบนี้ไปสุ่ม skin ปืนดีกว่านี่อาวุธ มาแน่นอน ขอนี้มั่งนะ อมุรสะ ผมสุ่มไปโคตรเยอะอ่ะอันเนี้ย เขาว่าทีสุดท้ายเนี่ยมันเป็นทีของพระเจ้า มาสักทีโอ้โหอยากจะย้อนคลิปอันนั้นให้ดูคลิปสุ่มตัวกินปืนทั้งหมดในเกม EP 2คนดูอย่าลืมไปดูนะ ไอ้เหี้ยเนี่ยเกือบพันวันโอ้โหน้ำตากูจะไหลดู น้ำตากูขนลุกเลยเหี้ยดู โอ้โหไอ้สัตว์อวสานเนี่ยพี่ศูนย์พันวันแล้วผม <laughs> ไปเอากิจกรรมอื่นโอ้โห ขนลุกกันเลยทีเดียว มาหมุน8ทีกดเลือกของออก2ชิ้นเหรอ ไม่เอาอันนี้แล้วก็ไม่เอาไหนดีกว่าอันนี้ก็ไม่เอา กดไป หมุน9ครั้งอ่ะมันจะได้ชุด2อันเนี้ย ชุดเสื้อบ่เอาบ่แม่นแนว กล้ากดหรือเปล่าโหเรากล้ากดหรือเปล่าเพื่อต่อย โดนต่อยมันน่าโดนต่อย เพราะว่าเอาง่ายเลยมันมาอันสุดท้ายอยู่แล้วเราไม่ต้องคิดอะไรอยู่แล้วนะครับคุณดูนะ กงกง let's go โป้งโป้งละ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยมันใช่เรื่องไหม ท่าเต้น นั่นไงผมบอกแล้วว่ามันมาอันสุดท้ายต่อไปอันนี้แน่นอนผมว่า นั่นไง700เพชร มันบอกแม่แน่โอ้เธอได้ชุดผู้หญิงด้วย โอ้ยกลายเป็นไอ้ด้าคนจน เดี๋ยวไปรีเกมกันก่อนดีกว่าคนดูว่ามันจะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ขอรีเกมก่อน นี่นะครับท่านผู้ชมลดทั้งวันวันเดียววันดีนะครับคุณดูนะวันที่22ธันวานะครับคุณดูนะเป็นโปรโมชั่นลดนะครับของเนี่ย ของ Lucky Royal อ่ะประมาณนั้นอ่ะ ก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับคุณดูนะ ไปดูทางหน้าชุดกันดีกว่าว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับคนดูนะ let's go ทางด้านของแพ็กเกจเนี่ยผมมีอันนี้ด้วยนะแต่ผมยังไม่ได้เปิด นี่นะครับเป็นชุดที่ผมได้มาก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับคนดูนะนี่ไงเปิดไปดิ เปิดประเด็น และสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดก็มานะครับ ก็คือ MP40 อวสาน MP 1000 วัน <laughs> ว่าจะมากลัวสวมใส่ไปเลยโอ้โห โอ้โห MP ระยะ ไปเดี๋ยวไปดูกันในสดโหมดมนุษย์หิมะนะครับคนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญ ไอ้โง่ใต้ตีนของผมมานะครับคนดูนะโอเคครับคนดู <laughs> ตอนนี้พี่ก็มากับลูกน้องพี่เองนะครับ <laughs> ไปลงหน่อยเอ้ยลงหน่อยวะลงไหนลงไหน อันนี้ก็เป็น
พีคลงพีค
ไข่ข้างซ้ายของพี่เองนะครับคนดูคือ
เอาโหลองไกลใครข้างซ้าย
แบบ มาคอยเกาคุงเกาไข่ตอนพี่เป็นทางข้างให้นะครับ
คือพี่เป็นอาจารย์มันนะครับทุกคนที่มันโหดได้ทุกวันเนี้ย
โอ้มันเป็นแนวพูดอย่างเงี้ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ที่มันโหดทุกวันเนี้ยก็เพราะพี่นะครับ
คือ คนดูต้อง อ๋อใครไปเอาวัวควายเป็นอาจารย์เอ้ย <laughs> เธอพี่ชาย
ไหนวะไหนวะ
เดี๋ยว อุ้ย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 
เฮ้ยมันเฮ้ยสกา เฮ้ย เฮ้ย
ตัง พี่กำลังจะตายอาจารย์รอไปอาจารย์ได้เย็นเย็นเย็นอันนี้อะไรวะอันนี้อะไรวะ
ตายตายตายเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปลาอะไรเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เข้ามา
มันคืออะไรวะ
จะมีตัวไปชาร์จมีตัวไปชาร์จ
เฮ้ยมีแกตเตอร์ลิงด้วย
เอ้ยมันเป็นลูกบอล
มันตายแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ตายไม่ตาย
เอ้ยมันเล่นยังไงนะ
เอ้ามีคนตายไอ้แกนลิงกู
ตายตาย
มีคนตายแกนลิง
ตายตาย
สอง
เฮ้ยแกตลิงอะไรวะเนี่ย
แกนลิงผมแกนลิงผม
เอ้ย เอ้ยเป็นอย่างงี้วะ
วางดิวางดิ
เล่นยังไงวะเนี่ย
อ้า
เฮ้ย
มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรซัวพนักงานเลยเวน
มีคนเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยตายเอ้ยพี่เป็นหิมะว่ะ
อ๋อ
มาชุบพี่ดิอ่ะ
มันอยู่อะไรมันพี่ต้องเอาตัวรอดเอง อุ้ย
เป็นหิมะว่ะโอ้หิมะลูกโคตรใหญ่อ่ะ
อ่ะ
เอ้า
แบบนี้อะไรวะโอ้ยกูต้องมารีวิวเนี่ยโอ้ยคนดูก็ดูเอาโอเคครับคนดู อันนี้ก็เป็นอุ้ยผมได้ Gatling แล้วผมจะหาตั้งตอนที่มันมีคนเยอะๆนะครับเพราะว่า Gatling เนี่ยยิงโคตรเจ็บเลยนะครับคนดูนะ นี่ผมได้ลูกซอง
เอ้ยมีคนลง
ขอตั้ง Gatling เลยแล้วกัน มา
ด้านบนด้านบน
กับดักกับดัก รายการนักหนา โอ้เข้าหัวพี่ตัง ล่มล่มล่ม
สวยสวย
เวลาพี่หิมะแล้วมันจะเป็นยังไงวะพี่
ดู
เฮ้ยนี่
อะไร
ทำเลยแล้วกันเอาซ้ำหน่อยนะไม่อยากซ้ำหรอก
ลมลมลม
เดี๋ยวดึงหัวดึงหัวดึงหัวเทพยิงหัว คือ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องเด็กข้างขายพี่ด้วยนะครับ เพราะว่า <laughs> พี่จับมือเขาเล่นมาตั้งแต่เด็กเป็นเด็กวัยชนวัยเชานะดูนะก็อย่าลืมไปกดติดตามนะช่องกูชื่ออะไรคุณพูดดิเด็กน้อยเด็กน้องน้องรักของพี่
อ่า ลอง ตังตังอีอีตังอีอีครับผม
คุณหัวโล้นไหมคุณหัวโล้นไหมไม่ใช่ <laughs> มึงไม่กดตีนกูว่ากูแบบว่าเดี๋ยวกูเสิร์ฟเดี๋ยวกูเสิร์ฟ
ยิง ช่ องนี้ยิงแต่หัวนะครับ
ยิงก่อนนะบ้า
เฮ้ยมีคน
เอาเดี๋ยว
เอ้ามาดิ
เอาดิผู้สาวใดที่ชอบพระชอบอะไรก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่ผมได้นะครับ
รู้เสิร์ฟเลยไงเนี่ย เฮ้ยพี่ตกสวย
นี่นะครับพี่ก็ไม่ได้ร้านสักนิดเดียวเลยนะครับคนดูพี่ยิงเองเลยนะครับเมื่อกี้นะ
ถ้าไม่มีแพนด้าผมตายนะเมื่อกี้
ถ้าไม่มีใครน้ำตายนะครับคุณตายนะ
ถ้าไม่มีลูกศิษย์ผมตาย
ฮ่า no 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 ดีอีจะ อาจารย์ดาเป็นอาจารย์
เอ้ยอะไรวะนะ <laughs> อะไรคืออะไรวะ
ล ง มันลงไม่ได้พี่เอ้า
<laughs>
คุณลงไม่อย่างนี้เลย
มันคืออะไรอะครับงงหมดแล้ว
ยังไม่ค่อยเจอไปช็อต ถ้าเจ็บได้คนนี้ นี่นะครับพี่ผมหน้าหม้อนะถ้าจะรักก็คือรักเอาจริงก็คือรักไอ้ได้ดีกว่านะครับถ้าจะรักพี่ผม
อ้าว
คือมันหน้าหีเอาตรงอะ
ไม่น่ารักหรอไม่น่ารักหรอครับ
โอ้กูจะอ้วกกูจะอ้วกพี่ <laughs> กูเป็นเหี้ยอะไรเลย คือช่วงนี้พี่โดนดราม่าครับคือเขาว่าพี่โกงอะครับ ก็พี่ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะ จริงๆพี่ก็อยากลงคลิปให้น้องๆดูนะคะวันเสาร์แต่ว่าต้องมาลงวันอาทิตย์นะว่าพี่โดนดราม่าหนักมากเลยอะครับ
มันอันนี้ไงมันชาร์จพลังเต็มเหมือนเราเนี่ย
ใช่ป่ะอ๋อ
ใช่แล้ว
เวลาใครใช้พลังเต็มเนี่ยรู้สึกว่ามันจะโดนถมง่ายนะครับเพราะว่าจุดแม่งจะบอกประมาณเนี้ยมันบอกแม่นแนวนะ GM มันบอกแม่นแนวเฮ้ยกูสนใจทหารวะ
มันบอกแม่นแนวนะ
เอ้า คนนั้นมันไปไสวะ
อยู่ไหนแล้ววะ
เอาไงเนี่ย
นี่เด้เด้เด้โอ้โอ้
พี่ตัง
โอ้มันบอกแม่นแนวนะ
แก ตลิงหัวแตกไปดีสัตว์แกตลิงหรอ
สวยสวย
เลขตัวพี่เลขตัว
ตัวอีกตัว
ตรงไหนอะ
อยู่หลังมา
สว
แตกนะแตกนะ
ยสวยครับพี่ชาย
จานนะจานก็แตกนะ
จานหนอปัดคอดิขอปัดคอจานหน่อยดิ
ได้เหรอ
ไม่เห็นนี่ขนาดมารีวิวนะเนี่ยโอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
พี่ตังน้อง
ได้ได้อยู่เฉย ได้แล้วเอาชุบไม่ได้
อ๋อต้องกิ้ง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 หนีต้องกิ้งหนี อ๋อต้องกิ้งต้องกิ้งให้นี่ต้องกิ้งให้นี่เต็มพี่ต้องกิ้งให้นี่เต็ม วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ล้ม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 
มาแล้วพี่มาแล้วเลือดเต็มเลยเลือดเต็มเลยโอ้ยแต่ไม่มีเวลเลยอะ
สวยสวย ล้มนะมันล้มนะตัวนึงเมื่อกี้นะ
โอ้ตอนนี้ผมเสียเปรียบแล้วคนดูเพราะผมตายไปทีหนึ่งเนี่ยเลือดผมจะลดนะผมต้องหาเก็บเวลใหม่เลยนะครับ ไปแต่ว่าก็ไม่หวั่นอุ้ยข้างหลังเข้าพี่ชายช่วยหน่อย
ล่มนะล่มนะแตกนะแตกนะ ด้านบนเหรอ
โอ้ล้มอีกแล้วกูล้มอีกแล้วด้าล้มอีกแล้วด้าหมอแม่แนวแล้วอ้าว
เฮ้ย กิ้งหนีกิ้งหนีกิ้งหนี ย้ายมันซ้ำย้ายมัน
ไปจ้า
มันกำลังจะตายมันกำลังจะตายน้อง
แบกหน่อยแบกหน่อยเออยิงหัวยิงหัวยิงหัวแบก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  ต้องโชว์ฟอร์มแล้วต้องโชว์ฟอร์มแล้วจะให้
เดี๋ยวดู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 
ไปคนติดตามจันตังต้องโชว์ฟอร์มแล้ว
ดูไว้นะดูไว้นะ
โอ้ยโอ้ยมั่วนะตายนะเอ้ยเย็นโด
มานะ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 
เย็นโด เย็นโด
ตังมันเอาเรื่องนะ
เฮ้ยยิงไก่เปล่า
มันกิ้งหนีอ่ะมันกิ้งหนีอ่ะ
ยิงไก่เปล่าเราอะ ยิงไก่เปล่าเฮ้ยพี่ตังมาสองตัวพี่ จะตายนะตายไม่ได้แล้วพี่อ๋อ
โอ
มันโปร้นะชัดเจนนะนี่นะมันแรงให้อีกมันโปรนะครับคนดูก็อย่าลืมไป report นะคะมันโปรนะ
โอ้โหรอ report
เอาเฮ้ยพี่แหลก คนดูก็อย่าลืมไป
หืม
report นะครับช่องไหนนะ เอาง่ายคือลิงก์อยู่ด้านล่างนะคนดูสำหรับคนที่ไม่อยากพิมพ์ชื่อไก่นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เลยนะครับโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายพี่ดาบอกนะคนดูหน่อยดิบอกลาคนดูหน่อย
ตังยีครับตังยี ก็ใครที่ชอบแพนด้าก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
โอเคเจอกันครับคนดู